วันนี้ตกปลาหมายธรรมชาตินะคะ อากาศครึ้มฝนตกค่ะวันนี้ วันนี้ใช้หลิวระยะ สี่จุดห้า เมตรนะคะ หืมหืมหืมเจี๊ยโอ้โหเรียบร้อย
ติดแล้วครับ
โอ้โห เรียบร้อย มาแล้ว นี
เออ่ <laughs> เท่าเดิม
นินค่ะ นิน นิน นิน
ไม่ใช่ปลาดึงนะแม่ ตืด
ปลาอะไรอะ
เอ้ยปลาปลา
อ๋อ โอ
โอ้โหนิน
้ย ได้ปลานิลด้วย เอ้า
นี่
ตัวนี้เรียกฟุกไหมอะ
มันก็ฟุกนั่นแหละ เอ้ย
พูดจบก็ตกเลย ตกอีกแล้ว ฝนในฝน ทั้งวันละค่ะวันนี้ มองทุ่นก็ยากนะทีเนี้ย อ้าว โดนด้วย
สวย
ปลาอะไร โอ้
ว้าว สวยมาก
เอาให้ท่านผู้ชมดูดิ
เออ เอ่อผิดกติกาครับตัวนี้
ท่านผู้ชม ตัวนี้ผิดกติกาค่ะ ไม่เข้าปาก
อ่าจะปล่อยปล่อย
เกี่ยวด้านข้าง
อ่าจะปล่อย
ปล่อยเนาะ
อืมตัวเล็ก สบาย
อ่ะมามามา โอ้ย ตัวนี้ถ่ายไม่ทันเพื่อนๆ ดู โอ้ย ใสสวยเลยอ่ะ อืม
ปลามันจะตาย เก็บขึ้นมา
นี่ค่ะ ปลานิลไซส์สวยๆ รุ่นนี้ประมาณห้าตัวหกตัวโลนะคะ โดยประมาณ โอ้ย ตัวใหญ่ด้วย นี่ แอบซุ่ม แอบซุ่ม ตัวสวยอยู่นะ เพื่อนๆ ไหน ปลานิลล้วนๆค่ะ อืม ได้มาแล้วค่ะ โอ้ย อากาศ ตัวกำลังสวยเนาะ อ่ะ ขอปิดคลิปแล้วกันนะคะ คลิปนี้ ขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจ๊ปอพาเพลินด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ผลงานวันนี้นะคะ อุ้ยปลานิลสวยอะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
อื้อหือ
เก้าแล้ว
อันนี้นับเฉพาะปลานิลนะคะเนี่ย
สิบ
นิลล้วน
เจ็ดสิบสอง
ๆ นี่
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ปลานิลสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดตัว เดี๋ยวแยกเนื้อใส่กัน สิบเจ็ดแล้ว
อยากดูในถุงดิ
อืมเยอะ
โอ้ในถุงก็ โอ้ย สวยอ่ะ อ่ะมามามาสิบเจ็ดละเมื่อกี้
สิบแปด
สิบแปด โอ้โห ตัวนี้อย่างงาม
สิบเก้า ยี่สิบ อือฮึ
หืมเปียกครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองขนาดมือ
โอ้โห อืม
สาม ยี่สิบสี่ อือหือ
เปียกหมดแล้ว
ยี่สิบห้า
โอ้ตัวนี้ก็สวยอะ หางแดงปากแดง
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกละ
อืม ยี่สิบเจ็ด
โอ้ย มันจะเต็มถังไหมเนี่ย
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
โอ้ย
ยี่สิบเก้าสามสิบตัว
โอ้โหตัวนี้สามสิบ
ประมาณสี่สิบตัว
ที่เหลือ ที่เหลืออีกใช่ไหม
อืมตัวเล็กตัวน้อยประมาณสี่สิบตัวไป
อือหือ นี่ค่ะ รุ่นนี้ สามสิบ ตัวนะคะ วันนี้ สองคนกับคุณอาทิตย์ อืม เปียกหมดแล้วค่ะ ยังไม่ตายด้วย ส่วนตัวเล็กๆเราไม่นับนะคะ ก็ยังมีอยู่ ไม่ต้องเทก็ได้ป้า
นี่หอย
ป้าไม่ต้องเทก็ได้ โอเคค่ะ